สวัสดีครับคุณครูทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของการสั่งพิมพ์ปพ.5 นะครับ ซึ่งได้คุยกับทางวิชาการเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากว่า โรงเรียนสูงเนินพิทยาคมนี้เราจัดเก็บปพ.5 แยกเป็นชั้นเป็นห้องนะครับ ก็เลยจะต้องสั่งพิมพ์ใหม่นะครับ คลิปอันเดิมก็ต้องขออภัยที่ทำให้เสียเวลานะครับ มาเริ่มต้นกันเลยก่อนอื่นเราจะต้องพิมพ์ปกนะครับ ปกปุ่มสีแดงนี้เราไม่เอาแล้วนะครับเราจะไม่พิมพ์นะครับปกของเราจะอยู่ที่หน้าอนุมัติ ผลการเรียนบวกอนุมัตินะครับก็ให้คุณครูเลือกผลการเรียนบวกอนุมัติ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะพิมพ์ของม.3/1 นะครับก็ไปที่เลข1ข้างหลังรายวิชาที่เป็นม.3/1 นะครับ คลิกลงไปปึ๊บ ทีนี้ ถ้าผมต้องการปกนะครับต้องอธิบายบอกคุณครูก่อนนะครับผมกำลังให้เขาแก้ตรงนี้อยู่นะครับซึ่ง ต้องรอดูว่าเขาแก้ได้ ตอนไหนถ้าเขาแก้ได้แล้วผมจะแจ้งคุณครูให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปกนะครับก็คือหน้านี้นะครับปกก็คือหน้านี้ เดี๋ยวตรงนี้เขาจะเปลี่ยนเป็นปพ.5นะครับปพ.5นะครับ ส่วนข้อมูลตรงนี้ก็จะปกตินะครับปกติที่เราได้ทำคะแนนลงไป นะครับ ซึ่ง หน้าต่อไปเนี้ยก็จะเป็นหน้าคะแนนนะครับหน้าคะแนนนั้นจะอยู่หลังจาก ถ้าเปรียบเทียบจากปพ.5 เดิมที่เราเขียนนะครับ หน้าคะแนนจะอยู่หลังจากเช็คเวลาเรียนเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปพิมพ์เช็คเวลาเรียนมาแทรกตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ สั่งพิมพ์ปกไปก่อนเวลาพิมพ์ก็ผมก็จะไปช้าๆนะครับเผื่อคุณครูท่านใดงงนะครับ ก็จะใช้วิธีการไปช้าๆส่วนท่านใดที่เข้าใจแล้วก็ดำเนินการได้เลยนะครับตรงนี้กดพิมพ์นะครับกดปุ่มพิมพ์ เมื่อกดปุ่มพิมพ์ไปแล้วนะครับก็ ให้เราเลือกเครื่องพิมพ์ที่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับเสร็จแล้วก็เลือกหน้านะครับ บริเวณหน้าตรงนี้ให้เลือกเป็นกำหนดเองนะครับ แล้วก็ ผมจะพิมพ์เฉพาะหน้าหนึ่งนะครับมา จำนวนชุดเดียวครับเพราะว่าเป็นเล่มของม.3/1 ชุดเดียวนะครับเสร็จแล้วกดพิมพ์ นะครับเมื่อกดพิมพ์ไปแล้วมันกระดาษมันก็จะออกมาปกตินะครับ หลังจากนั้นผมก็จะใส่กระดาษสีขาวนะครับแล้วก็จะพิมพ์หน้าอื่นๆด้วยนะครับหน้าอื่นๆด้วยก็จะมีอยู่ประมาณ4หน้านะครับ4หน้าทั้งเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้มีทั้งหมด5หน้าเพราะฉะนั้น ผมก็เลือกเป็นกำหนดเองแล้วก็สั่งพิมพ์หน้าที่2ก็ใส่เครื่องหมายขีดถึง 5 นะครับ ชุดเดียวแล้วก็กดปุ่มพิมพ์ไปเลย นะครับ เมื่อกดปุ่มพิมพ์เสร็จแล้วปุ๊บขั้นตอนต่อไป ผมก็จะไปเลือกนะครับบริเวณนี้นะครับเลือกเวลาเรียน เลือกเวลาเรียนเสร็จปุ๊บ ผมก็ มากดเลขหนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณม.3 นะครับ เลขหนึ่งนี้เป็นห้องที่1นะครับ มันก็จะได้ข้อมูลมาลักษณะนี้หน้านี้ผมก็จะสั่งพิมพ์ไปทั้งสองหน้านะครับ พิมพ์ แล้วก็เลือกทั้งหมดอย่างนี้ครับ แล้วก็กดพิมพ์ นะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วต่อไปหน้าสุดท้ายนะครับ หน้าสุดท้ายของเล่มปพ.5 มันจะเป็นโครงสร้างนะครับ มันจะเป็นโครงสร้างก็ มาคลิกที่ตรงชื่อวิชาครับ เมื่อคลิกชื่อวิชาเสร็จปุ๊บมันจะได้หน้าลักษณะนี้โผล่ขึ้นมาหน้าที่หนึ่งนี้ ไม่เอานะครับหน้ารวมนี้นะครับ ไม่เอา เราจะมาเอาที่หน้าโครงสร้างนะครับ หน้าโครงสร้างมันซึ่งตอนนี้มันอยู่หน้า2นะครับก็กดที่พิมพ์ นะครับแล้วจากทั้งหมดตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นหน้ากำหนดเอง และใส่เลข2นะครับหน้าโครงสร้างนี้เราจะใช้ทั้ง2ห้องผมก็จะปริ้นมา2ใบเลย นะครับเพราะว่าก็จะต้องเอาไปแทรกอีกห้องหนึ่งเหมือนเดิมนะครับผมก็จะปริ้นมา2ใบเลยก็กดพิมพ์ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็เอาไปเย็บเล่มเรียงตามปพเรียงตามเล่มปพ.5ในรูปแบบเดิมนะครับอันนี้ม3/1เสร็จแล้ว3/2ผมก็จะทำเช่นเดียวกัน นะครับ3/2ก็จะไปปริ้น ปกนะครับ ปริ้นปก ก็เลือกห้อง2นะครับ อันนี้ปริ้นปกก็สั่งพิมพ์ ใส่กระดาษที่เป็นสีเข้าไป นะครับแล้วเลือก ที่กำหนดเองเป็น1นะครับเพราะเราจะปริ้นหน้า1เสร็จแล้วกดพิมพ์ เมื่อกดพิมพ์เสร็จแล้วก็กดพิมพ์อีกครั้งหนึ่ง นะครับครั้งนี้เราจะสั่งพิมพ์หน้า2เป็นต้นไปเพราะว่าเราจะใส่กระดาษที่เป็นกระดาษขาว A4 นะครับก็ใส่2ถึง5นะครับ จำนวนชุดเราใส่แค่ชุดเดียวแล้วกดพิมพ์ นะครับเมื่อกดพิมพ์เสร็จแล้ว ลำดับต่อไปก็ไปสั่งพิมพ์เวลาเรียนครับเลือกเวลาเรียน นะครับเลือกเวลาเรียนแล้วก็เลือกห้อง นะครับ อันนี้พิมพ์ทั้งสองหน้ากดพิมพ์ นะครับทั้งหมดแล้วก็กดพิมพ์ นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตัวโครงสร้างเราพิมพ์ไป2แผ่นแล้วเราก็ไปใส่ ในเล่มนี้ได้เลย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ